ai được đi đuôi tiêu của nhông quả tiền tôi gấp được tư. Đùi đùi cán thì một cán tiếp tia à có gì sai thế rồi ừ. sao tổ ui dương nó lỗi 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 tiền tụi mới nhủ ลอตาเออะีะลอกกันฮะจะเตียเรือยเรื่เตียมาผมเลื่ยตึ้งเตี้ยเรือ่ตี้เรยอจีตู้นัอนนะออจตไทยเออยเมย์ดูเตี้ยให้คอย

ลายสนอกสอเขาเท่างวยักกาหยนนาจะนอจะจังขอคาซิอันนี้จะจะคาตอนดาวเลยจีว่าจีวาตนดาวมาที่ไทยนใชนะาน